เยอะค่ะที่บ้านมีหมาแมวทั้งหมดสิบตัว อันนี้ก็ประหยัดไปแล้วสามพันแล้ว เดือนเดือนหนึ่งเยอะเนาะค่าใช้จ่ายก็เยอะ ค่าอาหารก็เยอะ แล้วประหยัดตรงนี้ไปด้วย
ประกาศตามสายค่ะ ก็ก็มีประโยชน์ค่ะ ช่วยประหยัดประหยัดเงินค่าทำหมันไปได้ค่ะ ก็คืออยากแบบว่าแมวจรจัดอ่ะมันมามันเยอะอะค่ะ คือก็อยากให้ทำแบบเพื่อให้ลดปริมาณของแมว เพราะว่าการที่ว่ามันเยอะเราก็ต้องเลี้ยงดูมันเยอะอย่างเงี้ยเราบางทีค่าใช้จ่ายเราก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแบบขอบคุณ ท่านสสที่ว่ามาช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนนะคะ ก็คือขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วยช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้ให้มากเลยค่ะ
ก็มาทำหมันสุนัขกับแมวให้พวกเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ช่วยพี่น้องประชาชนได้ส่วนหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้น้ำมันแพงค่าครองชีพก็แพงนะครับ การช่วยทำหมันนี่ก็ถือว่าเป็นการลดภาระแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอม ซึ่งพี่น้องประชาชนน่าจะมี ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งการทำหมันหมาแมวเนี่ยจะลดความดุร้ายของสัตว์ลงไปด้วยนะครับ และเป็นการควบคุมประชากร หมาแมวในบ้านเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ จากผู้นำตำบลห้วยจระเข้นะครับ อนุเคราะห์เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ ก็ขอให้พวกเราตบมือเป็นกำลังใจให้ท่านนายกหน่อยนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ